คือความหวัง เปี่ยมพลังอันยิ่งใหญ่ ปัญญา แจ่มใส
คณะกรรมการเพลงโรตารีภาค 3350 ปี 2566 ถึง 2567 ประกอบด้วย ประธาน อดีตนายก thanongsak wiboonma โรตารีสาทร ที่ปรึกษาผู้ว่าการภาครับเลือกพัฒศรีสุวิมล โรตารีสาทร อดีตนายกสุพันธ์วิบูลมา โรตารีพระนคร อดีตนายกกลกิจสุวิมล โรตารีสาทร นายกผ่านพ้นธนิตา พักแจ่มใส โรตารีกรุงเทพนวมินทร์ นายกก่อตั้งอลิสา จวบสมัย โรตารีบางกอกฟินอมินอล นายกพิรวัตรจวบสมัย โรตารีบางกอกฟินอมินอล นายกภักพร เดช จันทวิมล โรตารีนครนนทบุรี นายกอัครนันท์ เกียรติรุ่งอาภารัตน์ โรตารีเจริญนคร นายกโสภิตาโนนแก้ว โรตารีปากเกร็ดนนทบุรี และนายกวิภาวี ปรัชญาชรัตน์กุล โรตารีสาทร ความเป็นมาของการจัดทำเพลงโรตารี เริ่มเมื่อปี 2541 โรแทเรียน thanongsak wiboonma เริ่มแต่งเพลงโรตารีโดยใช้ทำนองเพลงสากลหรือเพลงไทย ดัดแปลงเนื้อใช้ประกอบในการแสดงต่างๆในงานโรตารี ปี 2543 ได้แต่งเพลงบริการเหนือตน เพื่อใช้ในงานสถาปนาร่วมครั้งที่ 1 แต่งใหม่ทั้งเนื้อร้องและทำนอง ปี 2544 ถึง 2549 ได้ริเริ่มแต่งเพลงตามอรรถพจน์ประจำปี โดยใช้ทำนองเพลงสากลต่างๆ จัดทำเป็นแผ่นไร้ซีดี แจกปีละ 100 แผ่น โดยทุนทรัพย์ส่วนตัว ปี 2550 จึงได้ริเริ่มทำซีดีเพลงโรตารีเป็นกิจจลักษณะ ในตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริหารสโมสรภาค 3350 ในปีของผู้ว่าการภาคอาภาอัฐบูรณ์วงศ์ ผลิตซีดีเพลงโรตารีจำนวน 1,000 แผ่น แต่งใหม่ทั้งเนื้อร้องและทำนอง ปี 2551 ผู้ว่าการภาคไกรตั้งสง่า จึงได้ริเริ่มแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการเพลงโรตารีภาค 3350 อย่างเป็นทางการ และท่านผู้ว่าการภาคในปีต่อๆมา ก็ได้ถือปฏิบัติ มอบหมายแต่งตั้งคณะกรรมการชุดเล็กๆชุดนี้ให้ทำเพลงโรตารี สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ภารกิจของคณะกรรมการเพลงโรตารี 1. เผยแพร่ ส่งเสริมอรรถพจน์ประจำปี ปรุงแต่งให้เป็นเพลงโรตารี เพื่อให้อรรถพจน์น่าสนใจและจดจำง่ายขึ้น 2. เผยแพร่ไฟล์เพลงและเนื้อเพลง ลงในสื่อสิ่งพิมพ์หลัก เช่น ทำเนียบภาค ศาลผู้ว่าการภาค นิตยสารโรตารีประเทศไทย 3. เผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพลงโรตารีทางสื่อออนไลน์ต่างๆ อัปโหลด โพสต์ แชร์ รีวิว ลงในเว็บไซต์ Facebook YouTube Line TikTok เป็นต้น 4. ส่งเสริมการนำเพลงไปเปิดในโอกาสต่างๆ เพื่อใช้เพลง Rotary ช่วยสร้างมิตรภาพ แรงบันดาลใจ ในการบำเพ็ญประโยชน์ตามวัตถุประสงค์หลักข้อ 1 ของ Rotary 4.1 ส่งเสริมการขับร้องเพลง Rotary ก่อนเริ่มการประชุมปกติ 4.2 ประกวดร้องเพลงโรตารี่ประจำปีในโอกาสต่างๆ 5. บริการอื่นๆ ตามที่ได้รับเชิญหรือขอความช่วยเหลือ 5.1 สอนขับร้องเพลง Rotary และการนำเพลงไปลงในสื่อต่างๆ 5.2 การขับร้องเพลง Rotary ในงานต่างๆของภาคหรือของสโมสร 5.3 การบรรยายในเรื่องของเพลง Rotary และกิจกรรมมิตรภาพต่างๆ วัตถุประสงค์ของการจัดทำเพลง Rotary ประจำปี 1. เพื่อนำเสนอธีมของประธานโรตารีสากลในรูปของเพลง เพื่อช่วยสร้างความเข้าใจ ความจดจำ ความประทับใจ แรงบันดาลใจ 2. ไม่จำเป็นที่โรแทเรียนทุกท่านจะต้องขับร้องเพลง Rotary ได้ขึ้นใจ เพราะเพลง Rotary ประจำปีมีช่วงเวลาใช้งานเพียง1ปี 3. ขอเพียงท่านมีดนตรีการในหัวใจ ให้ความสนใจ เปิดใจรับฟังเพลงด้วยความตั้งใจ เข้าใจ จดจำเพลงได้แม้เพียงบางส่วน เกิดความประทับใจ เกิดแรงบันดาลใจ นำเพลงไปเปิดใช้งานในโอกาสต่างๆ และเก็บเพลง Rotary ประจำปีของท่านไว้ ในแกลเลอรี่ความทรงจำของท่านเอง ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ ผู้ประพันธ์และผู้ขับร้องเพลง Rotary ผู้ประพันธ์เนื้อร้อง ทำนองหลัก คีย์เมโลดี้ และผู้จัดการการผลิต หรือโปรดิวเซอร์ ได้แก่ อดีตนายก thanongsak wiboonma สโมสรโรตารีสาทร ประธานคณะกรรมการเพลงโรตารีภาค 3350 ผู้ประพันธ์ทำนอง เรียบเรียงเสียงประสาน และจัดทำดนตรีในช่วงปี 2543 ถึง 2547 ได้แก่คุณนิติโวอ่อนศรี อดีตนักดนตรีวงซิลเวอร์แซน และอาจารย์ธีระชัยลังการ อาจารย์ดนตรีโรงเรียนดนตรีสยามกลการ ในช่วงปี 2548 จนถึงปัจจุบัน ได้แก่คุณบุรชัด สวยสมเรียม นักประพันธ์ดนตรี รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ผู้ขับร้องเพลง Rotary ได้แก่โรแทเรียนผู้มีความสามารถในการขับร้องเพลงได้มาตรฐาน และนายกสโมสรในแต่ละรุ่นปี ตามที่แจ้งรายชื่อไว้ในเครดิตของเพลงโรตารี่ทุกเพลง ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เพลงโรตารี่ สื่อแสดงวัฒนธรรมองค์กรที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
พวกเรานั้นใครๆเรียกกันโรตารีมันสร้างความดีทุกวัน สรรสร้างความหวัง ให้โลก สรรสร้างความหวังให้โลก We are what we say we are Rotarians. We doing good every day. Create hope in the world. Create hope in the world.